สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ <coughs> ขอบคุณที่กำลังใจทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจ เข้ามาปลอบเข้าอะไรปลอบปลอบใจกันสำหรับมีโดนคนว่าคนอะไรก็เข้ามาให้กำลังใจกันท่วมท้นขอบพระคุณมากๆนะคะ อ่าแล้วก็วันนี้ท่านใดที่รับกาแฟแล้วก็ ทักมาบอกหน่อยนะคะท่านใดยังไม่ได้รับก็อาจจะรอเพราะเริ่มติดตามไปกาแฟก็เพิ่งเข้ามาเนาะกาแฟของอาจารย์รดาใครจะทานก็ทักเข้ามาแล้วกันเนาะกาแฟใหม่เข้ามาแล้วนะคะที่แล้วล็อตที่แล้วหมดเนาะ เข้ามาแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็กะปิก็ทยอยกันเข้ามาเนาะใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็วิตามินซีพี่น้องท่านใดที่สั่งแล้ว ยังไม่ได้ก็รอนิดนึงกำลังเดินทางนะคะส่งไปแล้วนะคะพี่น้อง แล้วใครที่อยากจะทานก็ไม่อยากรบกวนลูกอยากจะ มีความแข็งแรงเดินเหินไปไหนไม่ต้องพึ่งไม้ไม่ต้องพึ่งลูกก็ทักกันเข้ามาเนาะ บางท่านก็ ทักถามมา โทรเข้ามาบ้างอะไรบ้างอยากเข้า วี ไอ พี ต้องโทรมาค่ะเนาะเพราะว่าถ้าสมัครเข้ามาแล้วมันต้อง add ไลน์กันมันต้องต้องโทรก่อนโทรถึงกันประสานกันแล้วมันถึงจะ add ไลน์กันได้นะคะ ไม่งั้นมันต้องมียิงบาร์โค้ดกันมันยุ่งยากพอสมควรเนาะ อ่ะแล้วก็วันนี้ก็เอาชุด หลักร้อยแล้วก็คัดเล่นบนมาให้นะคะพี่น้องก็ถามหาหลักร้อยกันจะซื้อลอตเตอรี่กันละมาอ่ะอาจารย์วางไว้ตรงนี้นะแคปได้เลยนะคะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า หลักร้อยเนาะเข้าห้า เข้าห้าแล้วก็เข้า พวกหลักหน่วยหลัก สามตัวหน้าสามตัวท้ายอะไรพวกนี้ก็เข้าหมด พี่น้องอย่าลืมนะแคปเลยนะคะอยากเข้า วี ไอ พี งวดนี้ก็แคปได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวอาจารย์ คำนวณแล้วเนี่ยถ้าเข้าก็คือเข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้าก็จะบอกจะพูด ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์โดนด่าแหมพอเข้าแล้วเข้ามาเร็ว ถึงเข้ามาบางทีถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เข้ามาอยู่ดีมาไม่ได้มันจะทำไงได้เนาะ อ่ะก็ ช้าเร็วก็ไม่ว่ากันเนาะแล้วงวดนี้ก็จะพยายามงวดนี้มั่นใจนะ <laughs> ตาเป็นประกายอีกแล้วพี่น้องใครอยากจะได้เงินก็ติดต่อเข้ามาอยากได้อะไรก็ติดต่อเข้ามาพี่น้องที่ไม่แน่ใจเรื่องกาแฟพี่น้อง ไม่ต้องกลัวนะกาแฟเนี่ยลดความอ้วนจริงๆเพราะว่ามันเป็นผลไม้แล้วก็มีผลไม้บางตัวที่ทำให้ลดความอ้วนเป็นยาระบายเป็นในตัวไม่ใช่ยานะเป็นกาแฟผลไม้เนาะอ่ะตอบอย่างนี้พี่น้องที่มีโรคประจำตัวเยอะๆเขาก็สั่งไปทานวันนี้ก็มีญาติพี่น้องที่รักนี่แหละ ก็สั่งไปทานอยู่แถวกรุงเทพนะคะฉันก็รีบส่งให้วันนี้เลยเผื่อว่ากลัวเขาจะขาดตอนเนาะเพราะว่าเขาลดได้ดีกำลังได้ดีอยู่ก็เราก็รีบส่งเลยประมาณนั้นนะคะ พี่น้องต้องการอะไรก็ทักเข้ามา คุยกันแป๊บเดียวสามนาทีแล้วเนี่ยพี่น้องแคปได้เลยนะคะงวดนี้ทำได้หกได้ห้าได้สามนะคะงวดที่แล้วทำได้ห้าได้สามได้เจ็ดนะ อ่าพี่น้องก็ แคปเอานะคะแล้วก็ อันใหม่ที่ให้เมื่อวานเผื่อใครเพิ่งเข้ามาอ่ะพี่น้องก็แคปได้เลยนะชุดคัดเล่นคัดเอาเฉพาะเลขที่ท่านต้องต้องการอย่างชอบแปดคัดเอาแต่เลขแปดมันก็จะมีเจ็ดแปดหางมันไม่ได้เยอะเกินไปหรอกพี่น้องถ้าเราคัดไม่ได้สิเยอะเนาะอย่างที่เขามาว่าอาจารย์อ่ะโอ้ยคัดมาอย่างนี้มันก็ได้หรอกคัดยังไงล่ะคะเลขสิบตัวนะคัดไปสองแถวว่าพี่น้องว่าเยอะอีกอาจารย์ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เหนื่อยเหนื่อยใจพี่น้องเหนื่อยใจ เหนื่อยกับคนป่วยได้บางทีอ่ะ เห็นแล้วก็ท้อน้ำตาไหลอาจารย์ยิ่งเป็นคนเออเซนซิทีฟ เห็นอะไรแล้วมันแบบไม่ได้อืม อ่ะแคปอันนี้ไว้ก่อนขอให้แคปอันเนี้ยบางทีต้องถามกันบางทีอาจารย์บางทีอยู่ข้างนอกบางทีเราก็จำไม่ได้เหมือนกันนะบางทีกำลังคิดเรื่องอื่นเนี้ยลืมๆไปทำไม่ได้โอเคเนาะ อ่ะอันนี้คือชุดคัดเล่นพี่น้องต้องยกขึ้นหน่อยเนาะ ถ้ายกขึ้นมันเดี๋ยวมันไม่เต็มพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าไม่ชัดไม่อะไรหรือว่าอาจารย์ทำสูตรไหนผิดนะทักมานะคะอืมอันนี้ก็อันใหม่เนี่ยพี่น้องดูอันนั้นเนี่ยมันตัวใหญ่เนาะเนี่ย อันนี้งวดใหม่นะงวดที่แล้วอ่ะเนี่ย เห็นปะ งวดที่แล้วเนี่ย เข้าหมดเลย อันนี้งวดใหม่นะชอบสูตรไหนก็จัดไปนะคะ อ่ะอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนที่จะคุยกัน พี่น้องหลายท่านเนาะอาจารย์อาจารย์บางทีวันนี้แอดมินเขาเป็นคนตรวจนะเอ่อตรวจเอ่อ ตรวจอะไรรู้ไหมคะ ตรวจ วี ไอ พี ค่ะ ที่มีมั่วๆแอบๆมา บางทีสั่งของบ้างอะไรบ้างไม่ได้เป็น วี ไอ พี แล้วค่ะ เขาไม่รู้บางทีเขาก็นึกว่าเป็น วี ไอ พี เขาก็ส่งหวยกันใหญ่เลย ปรากฏว่าบางคนอยู่ได้มาเป็นปีอ่ะเออไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย แล้วก็ถ้าถามว่าต่ออายุไหมไม่ต่อ ได้มาพอแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเนาะถือว่าให้กันช่วยซื้อของ ก็ ทีนี้ก็ถ้าใครหมดหมดอายุอาจารย์ก็บอกเนาะใครอยากจะต่อก็ต่อนะ วี ไอ พี เนาะเหมือนเดิมแล้วก็ใครอยากเข้าใหม่ก็เข้าได้แล้วเริ่มได้แล้วนะคะจะได้เลขเร็ว เนาะจะได้หาซื้อได้ทันเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเลขอ่ะมันหายเป็นชุดๆนะรางวัลที่หนึ่งพวกเกี่ยวกับรางวัลตัวดัง หายก็หายหมดซื้อก็ซื้อกันเป็นไอ้นี่เลยเป็นปึ้งเป็นตั้งที่เราหาไม่ได้บางทีเราอยากได้เราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากเข้า วี ไอ พี ก็เข้ามาให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะหมดเนาะ อย่างงวดที่แล้วอ่ะ พี่น้องหลายท่านบอกว่าซื้อไม่ได้หาไม่ได้แต่มีพี่น้องหลายท่านเหมือนกันบอกว่าไม่ชอบ เพราะว่าบางที เลขไม่ตรงกับที่ได้มาไม่ทราบว่าบางท่านก็อาจจะเล่นหลายสำนักอาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเนาะ คนเราต่างจิตต่างใจ บางทีดวงด้วยแหละ มันเป็นที่ดวงที่เราไม่ได้ด้วยแหละ ก็เลยก็เลยต้องพลาดไปอะไรประมาณนั้น เออพี่น้อง อาจารย์ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ อ่ะก็ตามนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมีอะไรจะดีๆจะมาบอกนะจะมาบอกพี่น้องพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาชุดคัดเล่นมาเนาะชุดคัดเล่นล่างเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชุดคัดเล่นสิ อ่าสูตรสรุปสูตรล่างมาให้นะคะ งวดเนี้ย บอกตรงๆจากใจเลยอาจารย์นั่งคำนวณวันเนี้ยวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนหรอกคนป่วยเอ่อ พักฟื้นเพราะว่าจะต้องเตรียมผ่าตัดให้เขานอน ไปแล้วเดี๋ยวอยากคุยอยากอะไรอาจารย์ก็ เป็นการรบกวนคนป่วย จะคอยถามคุณหมอเอาว่าเป็นไงบ้างอาการเขาดีขึ้นไหมอะไรไหมพร้อมไหมร่างกายเป็นไงดีขึ้นแย่ลงกราฟตกกราฟขึ้นอะไรก็จะประมาณคุยกันคือจะไม่เข้าไปให้คนป่วยได้ เสียเวลาพักผ่อนว่างั้นเถอะวันนี้ก็เลยนั่งคำนวณนั่งทำอะไรต่ออะไรให้พี่น้องแล้วก็ ติดเรื่องกาแฟด้วย รับกาแฟมาแล้วก็ให้เด็กไปส่ง กาแฟนะใคร ใครมีเจ้าเนื้อเจ้าเนื้อนมไข่อยากลดชุดอยากใส่งามๆก็ทักเข้ามาเนาะอาจารย์ว่าตอนเนี้ยทุกคนหันมารักสุขภาพกันนะไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็อ้วนไม่ค่อยมีแล้วนะแล้วคนแก่เราอะย่อยอาหารมันย่อยช้าย่อยอะไรเนี่ยเราสมควรที่จะลดเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้อ้วนเบาหวานมันมาถ้ามาเบาหวานมาปุ๊บความดันมาไตมา มันเป็นโรคหลายหลายโรคเข้ามาทันทีกระดูกทับเส้นกระดูกทรุดเพราะว่ามันไขข้อเราแย่ลงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมวิตามินซีก็เหมือนกันพี่น้องสำคัญจริงๆเลยนะดิฉันตื่นขึ้นมาเนี่ย ฉันต้องทานวิตามินซี วิตามินซีเม็ดประมาณนี้พี่น้อง มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่มีแป้งเลย อ่าแล้วก็วิตามินดี ดีนี่มันเป็นแคลเซียมนะวิตามินดีผสมเนี่ย พี่น้องดู เนี่ยเป็นนิ่มๆละลายปุ๊บก็เต็มร้อยเลย เนี่ยตามนี้เลยดิฉันก็ทานแล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นโอ้ เป็นความดันนะแต่ว่ารับประทานแค่ห้าสิบมิลลิกรัม บางคนก็ทานเม็ดหนึ่งก็จะร้อยมิลลิกรัมแต่ฉันห้าสิบมิลลิกรัมเพราะว่าเป็นอ่อนๆไม่เยอะแล้วก็แต่ต้องคุมนะกลัวมันแบบ เกิดมันเออเราตื่นเต้นหรือว่าเราเป็นอะไรสักอย่างความดันขึ้นอะไรเงี้ยมัน โรคความดันมันเป็นโรคเรื้อรัง ต้องติดไปกับเรา ตลอดไปนั่นแหละต้องทานมันไม่ได้มีอันตรายอะไรแต่ว่ามันก็คุมดีถ้าเราลืมดิบางทีมันรันขึ้นมาเราไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าขาดนะคะวิตามินโปรตีนอย่าขาดนะอายุมากกันแล้วเนาะอย่าลืมนะคะใครอยากได้กาแฟอาจารย์รดานะคอฟฟี่รดานะมีเบอร์โทรด้วยนะพี่น้องต้องการก็ทักมา เหมือนเดิมราคาเดิมอยากทราบอะไรก็ทักเข้ามาสองเบอร์นี้นะคะ เอ่อวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงเอ่อ ชุดสรุป สูตรล่างนะคะแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะตามไปด้วยวิ่งแล้วก็สองตัวเหมือนเดิม งวดนี้อาจจะให้พี่น้องเร็วแล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยต้องจัดกันเร็วเพราะฉะนั้นใครอยากเข้า วี ไอ พี ก็เข้ามาให้เร็วแล้วก็สูตร โต๊ดหรือว่าจะเป็น กำลังวันเนาะกำลังวันที่อยากให้พี่น้องดูเข้าดีมากๆยังไม่ผิดเลยก็ตามนั้นนะคะอ่ะใครอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะวันนี้ขอผ่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ